หากเธอรู้สึกผิด ลองฟังทางนี้ หลับตาลง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ผ่อนคลายกายและใจ ปล่อยวางความคิด การตัดสิน และความรู้สึกใดๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว พักสายตาลง กลับมาอยู่กับตัวเอง ในกายและใจ อย่างเต็มที่ หายใจเข้าลึก นำความผ่อนคลาย พลังงานที่ดี และความสงบ เข้ามาเติมเต็มร่างกาย และหัวใจของเธอ อย่างเต็มที่ และหายใจออกยาว ปล่อยวาง ความตึงความล้า ความรู้สึกลบ และพลังงานไม่ดีใดๆ ออกไปทางลมหายใจออก ออกไปจากกายและใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ให้กายใจนี้ ผ่อนคลายลง ปล่อยวาง เบาสบาย ผ่อนคลาย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายนี้ ค่อยๆเบาลง เบาลง และเบาลง ผ่อนคลาย ลึกลง เบาลง หายใจเข้า เติมเต็มความสงบ หายใจออกปล่อยวาง จากความคิด การตัดสิน และความรู้สึกใดๆ อยู่กับร่างกาย และใจเราในตอนนี้ อดีตใดๆล่วงเลยไปแล้ว ความผิดพลาด ผิดหวัง และสิ่งใดๆล้วนได้จากไปแล้ว เป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้ เธอมีเพียงกายและใจ ที่ผ่อนคลาย อยู่ในปัจจุบัน ตอนนี้ เธอมีเพียงลมหายใจ เข้าลึก ออกยาว อย่างผ่อนคลาย อย่างสงบ ในปัจจุบัน ขอให้เธอนำมือข้างหนึ่ง มาสัมผัสบริเวณใกล้ๆกับหัวใจตัวเอง เพื่อให้เธอได้กลับมา เมตตา และให้พลังงานที่ดี กับหัวใจตัวเอง ได้อย่างเต็มที่ ขอให้เธอนึกในใจถึงเรื่องราวความผิดพลาด หรือสิ่งใดๆ ที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดี กับตัวเอง หรือทำให้เธอรู้สึกผิด กับคนอื่นก็ได้ นึกในใจถึงเหตุการณ์นั้น เรื่องราวนั้น ขอให้เธอยอมรับ และเข้าใจ ในสิ่งใดๆที่เคยเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นผ่านไปแล้ว สิ่งเหล่านั้น เป็นอดีตไปแล้ว ขอให้เธอลอง บอกขอโทษตัวเองในใจ ขอโทษตัวเอง ที่ทำผิดพลาด ขอโทษตัวเอง ที่เคยเผลอไผล ทำสิ่งไม่ดีลงไป ขอให้เธอกล่าวขอโทษตัวเองในใจ และขอให้เธอบอกตัวเอง ขอให้เธอขอบคุณ ขอบคุณในสิ่งใดๆที่เธอเคยทำผิดพลาด ขอบคุณที่สิ่งเหล่านี้ ช่วยเธอได้ เติบโตมากขึ้น ได้เรียนรู้ และเข้าใจ ในสิ่งใดๆมากขึ้น และขอให้เธอให้อภัย กับตัวเอง ให้อภัยกับตัวเอง บอกตัวเองว่า ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัย ในสิ่งใดๆที่ฉัน เคยทำผิดพลาดไป และขอให้เรานึกถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง ใครก็ตาม ที่เราทำให้เขารู้สึก ผิดหวัง เคยทำร้ายเขาก็ดี รู้สึกผิดต่อเขาก็ดี ขอให้เรา ขอโทษเขาในใจ ขอให้เขาได้เข้าใจ และให้อภัยกับเรา และสุดท้ายขอให้เราได้ บอกรักกับตัวเอง และคนที่เกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์นี้ ทั้งตัวเราที่ผิดพลาด และตัวเขา สมควรได้รับความรักความเข้าใจ การขอบคุณ และการให้อภัย ขอเราได้บอกรักตัวเอง และใครคนนั้นที่เกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์ที่ว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ก็ค่อยๆวางมือลง หายใจผ่อนคลาย เราได้ให้อภัยตัวเองแล้ว เราได้รับการขอโทษแล้ว เราได้รับการขอบคุณ การให้อภัย และการบอกรักแล้ว เรามีคุณค่าเสมอ เธอมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าเธอ เคยทำผิดพลาดมาแล้วอย่างไร สิ่งที่เธอเป็น มีคุณค่าเสมอ ลมหายใจเข้าออกนี้ มีคุณค่าเสมอ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ผ่อนคลาย บัดนี้ เธอเต็มเปี่ยมด้วยคุณค่า เธอมีคุณค่าในตัวเอง เธอเต็มเปี่ยมไปด้วย พลังงานของการขอบคุณ การขอโทษ การให้อภัย และความรัก นับจากนี้เป็นต้นไป เธอให้สัญญากับตัวเองว่า เธอเข้านอนตรงเวลา เมื่อถึงเวลาพักผ่อนแล้ว เธอหลับตาลง ผ่อนคลายกายใจอย่างเต็มที่ เธอสามารถพักผ่อน นอนหลับอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาที่ร่างกายต้องการ เพื่อให้เธอสามารถทำการใดๆ ทำสิ่งใดๆได้อย่างดี เพื่อให้ความรู้สึกไม่ดีใดๆที่สะสมอยู่ในหัวใจ และร่างกายเธอนั้น ถูกชำระล้างหายไป ผ่อนคลาย และจางหายไปหมดสิ้น ให้เธอตื่นขึ้นมา เป็นคนใหม่อยู่เสมอ ให้เธอตื่นขึ้นมา อย่างเห็นคุณค่าในตัวเอง เธอคือสิ่งที่ดีงาม พักผ่อนตรงเวลา หลับฝันดี